ครับผมก็เสียงอาจจะตีนิดนึงนะครับ เพราะว่าพิมพ์พูดอยู่เหมือนกันก็ อันนี้ เป็นการไดอารี่นะครับ ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง อันนี้ก็คือหลังแช่ออนเซ็นเสร็จเหมือนเดิมก็เพิ่งลงมาแล้วก็มาทาครีมต่อนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ได้เรียนสโนว์บอร์ดอย่างจริงจัง คือกิจกรรมวันนี้แบบ simple มากเพราะว่าไม่มีเลยนอกจาก เรียนสโนว์บอร์ด ใช่แล้วก็ รู้สึกว่า มันไม่ได้ยากมากเหมือนที่คิดไว้ คือมันยังพอทรงตัวและถลายลงมาได้ แต่ว่า ความยากมันจะอยู่ที่การแบบการเลี้ยวและการเบรก ใช่ พวกนี้ก็คุณครูก็ ใจดีดีครับ เขาสอนดี ใช่ มันแบบสอนให้เราเป็นเร็วแล้วก็แบบ ตามเทคนิคตามเป็นขั้นเป็นตอนแล้วไปเรื่อยๆ พอเขาสอนอย่างแบบ อย่างดี เราก็จะเริ่มเล่นเป็น ใช่ แล้วก็พอ อันนั้นเสร็จกลับพอสโนว์บอร์ดเสร็จก็กลับมาที่โรงแรม เราก็แบบเหมือนติดใจ เพราะว่าที่สโนว์บอร์ดที่เป็น mountain ที่แบบ เป็นที่สำหรับไว้เล่นสโนว์บอร์ดจริงๆอ่ะมันปิดแล้วปิดเร็ว พอเราเล่นหมดเวลาปุ๊บก็เลยกลับมาเล่นที่ โรงแรมเราต่อเพราะที่โรงแรมเรามีพอจะมีเนิน ที่มัน พอจะเป็นที่ไว้สำหรับเล่นสโนว์บอร์ดได้บ้าง ใช่ก็เลย เล่นกันต่ออีกแบบชั่วโมงสองชั่วโมงปวดตัวมาก ใช่แล้วพอเล่นเสร็จใช่ไหมก็มีถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรมานิดๆหน่อยๆก็เดี๋ยวเอาไว้ลงกันครับ อาจจะลงไปแล้วแหละวันที่ทุกคนดูอยู่ก็ เดี๋ยว ทุกคนน่าจะเห็นแล้วก็พอเล่นเสร็จใช่ไหมมันปวดตัวมาก แล้วก็ เล่นเสร็จก็ขึ้นมานั่งพักสักแบบนอนขึ้นมานั่งดูซีรีส์กันกับ roommate ในห้องก็มีเน็กมีภูมีพีมนั่งดูมีแล้วก็มีเปอร์แอบเข้ามาดูด้วย ใช่ มีมานั่งดูซีรีส์กันก็ ใช่แล้วก็ เสร็จแล้วก็ลงไปกินข้าวแล้วข้าวมื้อนี้คือแบบอร่อยมากอ่ะแบบเป็นข้าวที่กินได้เรื่อยๆอ่ะแล้วแต่ว่าก็ กินยังไว้นิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวที่ญี่ปุ่นเรามีถ่าย magazine ด้วย ใช่ ก็เลยยังไว้หน่อย เดี๋ยวเหลือเลย เดี๋ยวเนี้ยออก ใช่ก็เสร็จแล้วก็ตาม step ครับ พอเราทุกอย่างถ่ายปิดจบวันรายงานเสร็จปุ๊บก็ เครื่องแช่ออนเซ็นแช่กันไปสนุกสนาน แล้วก็แบบเอาจริงแช่ออนเซ็นเป็นอะไรที่แบบ the best อะแบบควรมีในทุกๆคืน หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่ารู้สึกแบบสบายมากแช่แล้วแบบ นอนสบายคือตอนนี้ทาครีมไปจะหลับแล้วแบบ เป็นอะไรที่ฟินโคตรๆใช่ ทาครีมเสร็จปุ๊บ ก็เดี๋ยว เหมือนนัดกันเอกไว้ว่าเดี๋ยวจะไปดูซีรีส์ต่อ แล้วก็ ถ้าง่วงก็นอนเลย ใช่ ครับผมว่าวันนี้แล้ววันนี้รู้สึกว่า เหมือนเดิม happy สุดๆวันนี้แบบเป็นทริปที่อ๋อผมอาจจะแบบ มีหนาวเกินไปบ้างนิดนึงแต่ว่าแบบ อยู่ได้ดีกว่าร้อนใช่แล้วสนุกมากครับ เจอกันสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย